นิทานบ้านทุ่ง วันนี้เสนอ นิทานเรื่อง เต่าน้อยอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ณ หมู่บ้านริมป่าแห่งหนึ่ง ที่ต้นตาลสูงลิบ มองเห็นได้ตั้งแต่ไกล มีสระน้ำกว้างที่สัตว์น้อยใหญ่พากันมาอาศัยหากิน ไม่ว่าจะเป็นปลาซิว ปลาไส้ นกกระยาง นกกาบี หรือแม้แต่ไก่บ้านที่มักจะมาเดินเล่นริมตลิ่ง แต่ในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย มีหนึ่งตัวที่นิสัยโดดเด่นกว่าเพื่อน นั่นคือ เต่าน้อย ผู้มีความฝันแปลกประหลาดที่สุดในป่า เต่าน้อยอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง เต่าน้อยเป็นเต่าที่ไม่เหมือนใคร เพราะแทนที่จะหมกตัวอยู่ในกระดอง หรือค่อยๆ คลานไปกินพืชน้ำอย่างช้าๆ เหมือนเต่าตัวอื่น เขากลับชอบคิด ชอบฝัน และที่สำคัญชอบอวด ไม่ว่าใครจะทำอะไร เต่าน้อยก็อยากลอง อยากโชว์ อยากให้คนมอง และอยากให้ใครต่อใครพูดว่า โห เต่าน้อยนี่ตัวดังของป่าจริงๆเลย ทุกเช้า เต่าน้อยมักจะเดินขึ้นจากสระน้ำ เชิดคอขึ้นสูง เดินอาดอาดไปตามทาง แล้วพูดกับเพื่อนสัตว์ว่า วันนี้เราจะถ่ายคลิปใหม่ ต้องเป็นคลิปที่ยอดไลค์กระจายแน่ๆ แต่เพื่อนสัตว์ทั้งหลายก็ได้แต่เหวอไปตามๆกัน เพราะไม่มีใครเข้าใจว่ายอดไลค์คืออะไร วันหนึ่ง เต่าน้อยเดินไปหาลิงแสบ เจ้าพ่อความกวนประจำป่า ลิงแสบกำลังนั่งงัดผลไม้กินบนต้นมะเดื่อ เต่าน้อยเงยหน้ามองและพูดขึ้นว่า ลิงลิง ช่วยถ่ายคลิปให้เราหน่อยสิ เราจะเต้นโชว์ เดี๋ยวต้องดังทั่วป่าแน่ๆ ลิงแสบกระโดดลงมาแล้วหัวเราะ <laughs> จะเต้น เต่าจะเต้นเนี่ยนะ เอาสะดุดล้มกลางคลิปแล้วได้ไวรัลก็ว่าไปอย่าง เต่าน้อยหน้าเสียไปนิด แต่ก็ยังมุ่งมั่น ไม่เป็นไร ล้มก็ล้มไป ขอให้มันดูตลกก็พอ ลิงแสบจึงยกกิ่งไม้ที่ดัดเป็นเหมือนคันกล้องขึ้นมา แล้วช่วยเต่าน้อยถ่ายคลิปเต้น แต่ปัญหาก็คือ เต่าน้อยเต้นไม่ได้เลย เขายกขาซ้ายก็ช้า ยกขาขวาก็ช้า บางทีก็หงายหลังจนเท้าชี้ฟ้า ลิงแสบหัวเราะจนน้ำตาไหล แต่นั่นก็ทำให้คลิปแรกของเต่าน้อยดูตลกเอามากๆ พอถ่ายเสร็จ เต่าน้อยก็นั่งยิ้มกว้าง คลิปนี้ต้องดังแน่ๆ ใครเห็นก็ต้องหัวเราะ แต่แล้วเขาก็เริ่มหงอย เพราะเขาไม่รู้จะลงคลิปไว้ที่ไหน สระน้ำไม่มีอินเทอร์เน็ต แถมสัตว์ในป่าก็ไม่มีมือถือ ไม่มีแอปอะไรทั้งนั้น เต่าน้อยนั่งคิดจนหัวแทบควันออก เขาจึงไปปรึกษาแร้งเฒ่าผู้รอบรู้แห่งหมู่บ้าน แร้งเฒ่ากำลังยืนบนโขดหิน ท่าทางขรึมขลังเหมือนกำลังรออาหารจากฟ้า เต่าน้อยเดินเข้าไปถามว่า แร้งเฒ่า ท่านรู้ไหมว่าถ้าจะให้คนทั้งป่ารู้จักต้องทำยังไง แร้งเฒ่าหรี่ตาแล้วตอบเสียงทุ้ม ก็ต้องสร้างชื่อเสียงที่ทุกคนพูดถึง แต่ไม่ใช่แค่เสียงหัวเราะนะ ต้องมีความดีบางอย่างที่คนจะจำ คำพูดนั้นทำให้เต่าน้อยนิ่งไป เขาคิดว่าการดังคือการทำตัวตลก ทำอะไรแปลกๆให้ทุกคนฮา แต่นั่นแค่ทำให้คนจำชั่วครั้งชั่วคราว มันไม่ยั่งยืนเหมือนที่แร้งเฒ่าบอก เต่าน้อยจึงเดินคิดเงียบๆอยู่ริมสระ จนกระทั่งได้เห็นเหตุการณ์หนึ่ง นั่นคือ แม่เป็ดกำลังว่ายน้ำพาลูกน้อยห้าตัว แต่มีลูกเป็ดตัวหนึ่งติดกิ่งไม้ พยายามดิ้นจนแทบจม เต่าน้อยไม่รอช้า เขารีบคลานลงน้ำ โดดตุ้มลงไป แล้วช่วยดันลูกเป็ดให้ลอยขึ้นมาได้สำเร็จ แม่เป็ดรีบขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอบใจนะเต่าน้อย ถ้าไม่ได้เจ้าช่วย ลูกเราคงจมน้ำไปแล้ว วันนั้นทั้งป่ารู้ข่าวเรื่องเต่าน้อยช่วยลูกเป็ด ลิงแสบบอกต่อให้ค่าง ค่างบอกต่อให้กวาง กวางบอกต่อให้ช้าง ช้างก็บอกต่อให้หมูป่า จนไม่นานชื่อของเต่าน้อยก็กลายเป็นเรื่องเล่ากระฉ่อนป่า แบบไม่ต้องลงคลิปหรือทำคอนเทนต์อะไรเลย แต่เต่าน้อยยังคงอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เขาจึงพูดขึ้นกับเพื่อนสัตว์ว่า เราอยากให้ทุกคนในป่าติดตามเรา แต่ไม่ใช่เพราะเราตลกอย่างเดียว แต่เพราะเราเป็นประโยชน์ด้วย หลังจากวันนั้น เต่าน้อยเริ่มสร้างคอนเทนต์จริง ๆ ที่ไม่ต้องถ่ายคลิป แต่ใช้การกระทำแทน เขาช่วยเหลือเพื่อนสัตว์ในป่าครั้งแล้วครั้งเล่า วันหนึ่งเขาช่วยดึงขอนไม้ออกจากทางเดินให้แม่หมูป่าและลูกน้อย อีกวันเขาช่วยบอกทางกวางหลง บางวันเขาไปเก็บของตกจากลำธารแล้วเอามาคืนสัตว์เจ้าของ ทุกวันมีเรื่องดีๆ ที่เขาทำจนสัตว์ทั้งป่าเริ่มพูดถึงเขาแบบเอ็นดูว่า เต่าน้อยนี่นะ ตัวช้า แต่ใจเร็วกว่าใครเลย ใช่ๆ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของป่าเราแล้วล่ะ ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วย แล้ววันหนึ่ง ฟ้าพลิกชะตาก็มาถึง สภาพป่ากำลังเกิดลมแรงใบไม้ปลิวว่อน ต้นไม้ต้นใหญ่ริมลำธารกำลังจะโค่นลงไปทางที่นกกาบีกำลังฟักไข่อยู่ เต่าน้อยเห็นเข้าจึงรีบคลานไป พุ่งตัวใช้กระดองดันไม่ให้ต้นไม้ล้มลงตรงรังนก แม้ตัวเองจะเจ็บหลังจนร้องโอ๊ยโอ๊ยแต่ก็ไม่ยอมปล่อย นกกาบีร้องไห้ด้วยความตื้นตัน ขอบคุณมากเต่าน้อย เจ้าช่วยชีวิตลูกน้อยของเรา ข่าวครั้งนี้ดังขึ้นกว่าเดิม จนกระทั่งในที่สุด ทุกสัตว์แห่งป่าล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เต่าน้อยคืออินฟลูเอนเซอร์ตัวจริง ไม่ใช่เพราะทำตัวตลก แต่เพราะเขาเป็นแรงบันดาลใจของเรา เต่าน้อยได้ฟังคำพูดนั้นแล้วถึงกับน้ำตาคลอ อินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่คนที่มีคนดูเยอะ แต่คือคนที่ทำให้คนอื่นอยากทำความดีเหมือนเขา เขาพูดพร้อมรอยยิ้มกว้างที่สุดในชีวิต หลังจากนั้นเต่าน้อยก็ยังคงทำเรื่องฮาฮาบ้าง ทำคลิปเต้นหงายหลังบ้าง แต่ทุกคลิปที่เพื่อนสัตว์เล่าให้กันฟังในป่า ล้วนสอดแทรกเรื่องราวดีๆ ที่เต่าน้อยทำ ทำให้ชื่อเสียงของเขายิ่งดังขึ้นแบบไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตสักนิดเลย แล้วนิทานเรื่องนี้ก็แพร่กระจายกลายเป็นตำนานพื้นบ้านเล่าต่อกันมาว่า อยากดังให้ยั่งยืน อย่าดังเพราะโชว์อย่างเดียว แต่ต้องดังเพราะหัวใจที่ดีด้วย และเต่าน้อย ผู้เคยอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็กลายเป็นไอคอนประจำป่าที่ใครๆก็รักและยกย่องมาจนทุกวันนี้